สวัสดีครับนาวิทย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้หมอรวยมาตามในทางของนาวิทย์นะครับ พอดีอั่นได้ยินข่าวว่านาวิทย์ไปพ้อกันที่ตลาดเพิ่นว่าเพิ่นฝันนี่ครับฝันว่าตำรวจจับก็เลยสิมาตามความฝันเพิ่นแต่เก่าคนฝันว่าตำรวจจับมีโชคได้ไงเวียน
แม่นบ่
ผมฝันตั้งแต่ตำรวจจับถือเลขรถ <laughs> เอาไงเวียนเว้าความฝันตัวอันพี่น้อง เอฟ ซี ฟังนะครับว่าฝันว่าจังได
โอ้ยฝันว่าอยู่กับลูกกับเมียนั่นล่ะ วันนี้อั่น ตำรวจเขาแนะนำคดีเก่าว่าเคยฆ่าคนตายเขาเลยมานำเห็น
ครับ
เขาเลยจับ ใส่กุญแจมือเขาเลยว่าโอ้ยจะใส่เถอะสนอก อัน ที่ขออยู่น้ำเมียจักลูกน้ำเมียจักเจ็ดมื้อจังมาเอาผมเด้อสนอก
อืม
เดี๋ยวไอ้สิไปนำโยสนอก
ครับ
เพราะว่า ในความฝันก็เจ้าของได้ฆ่าคนตายอีหลีเนาะในความฝันนี่
อืมในความฝันเนาะ
เออถ้าหลังๆมาวันนี้เขาเลยสืบพ่อเขาเลยมาเอา เขาเลยว่าเออ ผมขออยู่น้ำลูกน้ำเมียเจ็ดมื้อกันเด้อจังจังมาเอาตัวผมไปเขาก็เลยว่าได้ได้ เขาก็ว่าง่ายๆเนาะเขาก็เลย
อืม
ปล่อยอยู่น้ำลูกน้ำเมียก่อน มันก็สิแกล้งเนาะฝันเราสิแกล้ง มามารับนี่ ไอ้ล้มมาลงไปอีกก็ก็ฝันมันเก่าคือเก่า
อืมฝันขึ้นเดียวสองเทียตำรวจจับเนี่ย
เออ อันมันบ่มีหมอนนอนห้องผ้าห่มใหญ่
อืม
ปกติเราได้พลิกหมอนแต่มัน
ครับ
ความฝันจะหายไปมั้ง
เออเออ
เอ้าลุกขึ้นมานั่ง ล้มลงกับฝันนั่นก็เอาว่าหยังว่าเลย เลยสิแกล้งเลยตัดสินใจบ่นอนนั่งเลย
โอ้วันนั้นเนาะฝันฮัก ฝันถึงจับผักหลายจนประกาศนอน
โอ้ยมันย่านเป็นความจริงนั่นแล้วก็เลย
ถึงสอง ลงมาได้ก็แม่นวันนั้นเด้
เออยังอยู่ภาพก็ยังอยู่ในความฝันอยู่ว่า
ยังเป็นซื้อเลขตัวใดไว้บ่
ซื้อเก้าหก
เก้าหกนี่เป็นเลขลอตเตอรี่เจ้
หนึ่งเก้าหก
โอ้หนึ่งเก้าหกเนาะ
ซื้อไว้หนึ่งเก้าหก
อืมหนึ่งเก้าหกซื้อลอตเตอรี่ ไว้เด้อนะครับ
แม่น
อืม แล้วก็
เก้าหกก็ทะเบียนรถใหญ่นี่ล่ะ
โอ้ขั้นใหญ่เนาะเพราะว่าไปถอยส้นยังก่อน
อืม ต้นมอไซค์เจ้าของ
เอา ไม่เห็นบอกไหนไปถอยส้น
เอาเมียไปจอดไว้ว่าไปหลบหอมผมก็เขามาจากหน้า
อื ม
เขามาจากหน้าไป ล้อมหัวหน้าแบบมาเอาคำ
ครับ
กับพระคำเนาะหกโมง
คันถือส้นทะเบียนนะครับ
สองเก้า
สองเก้าเจ้อืม
อืมบ้านเลขที่บ้านเนี่ยนะสองเก้า
ตรงกับเลขบ้านพร้อม
แม่น
ครับ เนาะเขาก็จะถามอายุเลยครับผม อายุยี่สิบเอ็ด
ห้าแปดนี่ละห้าเจ็ดห้าแปดนี่ละ
อืมมักมักหาแปดหรือมักหาเจ็ดอย่างนั้นมักอายุของ
บ่เลี้ยงอายุของนี่
ยี่สิบเอ็ดเกิดพศใด
ตัวพ่อสอสิบมั้ย
โอ้พศสิบเนาะ
มันก็ย่างห้าแปดนะ
อืมย่างหาแปดเนาะส่วนนี้เขาก็เอา เขาย่างหาเจ็ดหาแปดเด้อพี่น้องครับ แต่ว่ายังอยู่ว่าก็เอาตัวละครมาเอาย่างเลย อืมก็วงหาแปดหน่อยเนาะ
แต่ว่าก็บ่มีตัวมากดอกว่าแต่ว่าห่างซื้อลอตเตอรี่ไว้ซื้อ
อืม โอ้ซื้อลอตเตอรี่ไปแล้ว
เออหนึ่งเก้าหกนี่ล่ะซื้อไว้เออเพราะว่า
หนึ่งเก้าหกเนาะ ซื้อแล้ว
ทะเบียนรถใหญ่ล่ะ
อืม ครับผมแล้วก็ฝันตำรวจมันไม่โชคนะแต่ว่ากับเป็นปริศนาได้ว่าขอเจ็ดมือให้เลขตัวเดียวศูนย์ใส่แล้วก็เพราะว่า
เด้
ครับ
เราบ่เคยฝันจังซี่หรอวะ
อืม
ลุกขึ้นมาลงไปนอนนี่ก็ฝันเหมือนเขาอีกเอา
อื ม
ตันใจเลยบ่นอนเลย
ครับผมเลขบ้านสองเก้าหมู่สามเนาะ
อืม
ครับ อืม ที่ว่าลงสองเก้าเนาะแม่นยังเด้
เจ้าก็ฝันเกี่ยว
ฟันเจียวแล้วกัน
เออฝันเกี่ยวบ้านเลขที่นี่
เออฟันเจียวบ้านที่นี่แหละว่าได้เอาปลามาอย่างเงี้ยหลังนี่แหละอืมไม่ฝัน
แต่ว่ามัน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 ลอยออกดูดิ
อืมครับ แล้วก็มาส้นไหมของมาถอยรถส้นเด้
มันจะออกสามตัวนี่มาใส่ตัวนี้
แมน
เก้าเป็นสอง
อืม ครับ อืม เนี่ยวิทย์ก็ว่า ตัวเพิ่นซื้อลอตเตอรี่ไปแล้วขึ้นหนึ่งเก้าหกเด้อนะครับ อายุเราก็ห้าสิบเจ็ดย่างห้าแปดนะนะครับ อืม วันนี้ปลาไอ ก็มาห้าแปดพี่แล้วเนาะ
เลขเลขออกวันหยังอ่ะ
เลขออกว่ามันวัน
วันเสาร์
อาทิตย์ป่ะ เสาร์อาทิตย์อีกแล้ว
เออวันอาทิตย์วันอาทิตย์
วันอาทิตย์เนาะอืมนะครับ
วันอาทิตย์มันมีศูนย์เนี่ย
แต่ว่าแต่ว่าตามผมเคยสัมผัสมาดูเนี่ยยังเวียด ให้เจ็ดตัวเดียวเราศูนย์ใส่ได้อย่างเงี้ยกระซังเลขตัวเดียว
เลขวันอาทิตย์มีศูนย์เนี่ย
เออ ให้เลขยังกระทางที่มันมีตัวเดียวศูนย์ใส่
เออมีศูนย์กับหนึ่งนั่นแหละมันสิแต่ว่าส่วนมากมันจะเป็น
ครับ อืม
หนึ่งสิดับสิกลายเป็นศูนย์แล้ววะ
ครับผม ก็เอาสองอย่างเนาะยังเวียดเนาะนะครับ ถึง
ก็คือ
เออแล้วแต่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะนะครับยังเวียดแล้วก็ว่า มีแต่เลขซื้อไว้นะครับหนึ่งเก้าหก
เออมีตัวเดียวแหละซื้อๆไว้
ครับก็เอาตามนี้ได้นะครับ
ก็
พี่น้องมักตัวได้ก็ซื้อเอา ครับ
ห้าบาทสิบบาท
อืมหาบาทสิบบาทเพราะได้รุ่นเนาะ
พอได้เบิ่งพอได้ฟัง แม่น
มาไว้ก็ถามอายุแล้วก็หาสิบเจ็ดอย่างหาแปดเนี่ยแหละพี่น้องนะครับก็วงหาแปดให้หน้าเลขอย่าง เลขเจ็ดเพิ่นว่าตำรวจจับนี่ขอเจ็ดมือ
อืม
ให้มันเจ็ดตัวเดียวกับสูไซนะครับ
แม่นวันอาทิตย์เรียกวันอาทิตย์ก็
อืม มีศูนย์เนาะ
มื้อศูนย์เออมีศูนย์อยู่ล่ะ
อืมศูนย์
แต่มันสิอยู่ไสล่ะพิจารณาเอา
ครับผม แต่ว่าเลขบ้านนี่เอาลงน้ำเพราะว่าเทิงถอยรถไปส้น
อืม
เลขมอมอไซค์คันนั้น
สองเก้า
สองเก้าอีกนะครับบ้านเลขบ้านมันก็สองเก้า มาเลยกับฟันเกี่ยวบ้านเพิ่นสองเก้านะครับก็เลยบ่อยากเอาทิมเนาะนะครับ ก็เลยเอาให้นำนะครับด้วยสำหรับความฝันของนาวิท ครับกับวิธานีเด้อนะครับผมคนก็ อืม คือมีศูนย์เจ็ดครับหนึ่งเก้าหกสองเก้านะครับ
หลายตัวอยู่
เกิดพศสิบเนาะสองห้า
เออมันหลายนำเรื่องพศเกิดนำหยังนำ
อืมนะครับ อืมพศสองห้าหนึ่งศูนย์เนาะนะครับ
เล
เนาะไอ้ห้าหนึ่งศูนย์ก็เต็มห้าแปดพอดีตัวเนี่ย
สองพันห้าร้อยสิบ
เออ เอาพศสิบไหมสองห้า สองห้าหนึ่งศูนย์ก็ห้าแปดไปห้าแปดย่างห้าแปดเต็มเนาะ
แม่น
นะครับ อืม แต่ว่าที่แน่ๆนี่คือ ศูนย์ให้มีเจ็ดตัวเดียวเนี่ยคือต้องศูนย์ใส่นะครับ ตาม
หาหาตัวใส่เอาสิ
เออหาตัวใส่ตะธรรมดาเนี่ยเลขตัวเดียวศูนย์ใส่นะครับ ตัวเพิ่นซื้อไว้คือหนึ่งเก้าหกเด้อนะครับ ตามนี้เด้อครับสำหรับความฝันของนาวิทย์เนาะนะครับมาเลยก็ ลงให้ครบทุกตัวเนาะบางคนก็สิถามหาอยู่บ่ลงก็สิถามคือเก่า
อืมถามว่าถามว่าอายุอิหยังวันเกิดอีกคือเอาสิ
นั่นอืม ครับเพราะวันเป็นตำรวจจับเด้นะครับ ตำรวจจับเนี่ยมันให้ บ่ฝันว่าขี่รถบ่บ่ฝันว่าเป็นตัวเลขนี่มันต้องเป็นอายุนะธรรมดานะ ครับว่าห้าเจ็ดกับห้าแปดนี่แหละนะครับ
มาบักหลายตำรวจมาแต่ว่าเขาบ่ได้มาฆ่ามาตีเขามาเว้าดีๆยอมรับแล้ว
เว้าแต่ว่าจับอยู่ เออนะครับ
เออผมได้ขายอีหลีล่ะยอมรับเพิ่นบัดนี้ผมขออยู่นำเมียจักเจ็ดมื้อก็ยังมาเอาผมเนี่ยเอาได้ว่าซั่นเขาก็ว่าได้
อืม อืม
เขาก็จัง บ่ใส่กุญแจมือเด้
ครับขอเจ็ดมือเลย
เออขอว่าอยู่นำลูกนำเมียจักเจ็ดมื้อก่อนยังมาเอาเด้อเขาก็ว่าได้
อืม
ว่าเขารู้จัก ว่า อยู่ไสแล้วนะ
ครับผม
เราก็เลยบ่จับ เราก็เลยเออเดี๋ยวสิมาเอาฮอดเจ็ดมื้อจังมาเอา
อืมเขาไปจับไปนั่นวะ
บ่บ่เอาไปนำ
พอกันได้แล้วก็เลยว่าได้ขอเจ็ดมือ
เออ
อืม น่าสนใจเด้อนี่ไปเจ็ดตัวเดียวนั่นก็ศูนย์ใส่แล้วเนาะ
เพราะว่า เออเดี๋ยวฮอดเจ็ดมื้อสิมารับเด้อเขาว่าจั่งซี้แหล้ว
อืม
ตำรวจ เพราะว่าเราขอเขาว่าให้อยู่นำเมียจักเจ็ดมื้อนะ เอามันหลายปีดิ
ตัวตั้งห้องไห้มันจะทำได้ฝัน
บ่บ่ฮ้องมาให้คดีคดีมันหลายปีเขามาสืบได้นะ
เด้ อื ม
คือว่าในความฝันว่าฆ่าคนมาหลายปีแล้วแต่ว่า
อืม มันจะสืบพ่อ
คือจั่งว่าเจ้าของได้ฆ่าอีหลีนั่นแหละอืม
อืมคืออะไรเหรอเด้ความรู้สึกในฝัน
อืมบัดนี้ เออ เขาเลย อั่น นำมาสืบมาพ้อหมอก็สืบพ้อก็เลย เลยยอมรับว่าเจ้าของได้ฆ่าคนอีหลีเลยว่า จะพาเอาไปดอก <laughs> ตั้งใจบ่ได้ขออยู่นำเมียจักเจ็ดมื้อกับลูกกันเว้ยจั่งมาเอาเด้อบ่หนีไปไสดอกเขาก็เลยว่าเออได้ๆฮอดเจ็ดมื้อจั่งสิมารับเอาดอก
ครับผม อืม ธรรมดากะนี่ละคือว่านั่นแหละครับ อืมบ่อายุเพิ่นกะเลขเจ็ดนี่เป็นปริศนาอยู่นะครับ
เออเจ็ดปริศนา
เป็นปริศนาได้เพราะมันขอเจ็ดมือไหม
อืม
มันก็มีเจ็ดอยู่นะครับ แต่ว่าไง คนส่วนใหญ่เนี่ยเขาบอกเลยว่าฝันตำรวจจับนี่มีโชค อืมแต่เก่าได้ตามผมมันเขาลอกหลายเที่ยวถือหลายเที่ยวผมก็ถือจับ
บ่ได้ถูกลอตเตอรี่
เด้ ก็ว่าเนี่ยแล้วหนึ่งเก้าหกเนี่ยนะครับเรียกซื้อไว้แล้ว
<laughs> เลขงามนี่
เออหนึ่งเก้าหกเลยงามอยู่นะครับ มาเลยก็ไม่ ก็จังเคยฝันว่าตำรวจจับเคยเคยถือเลขสองเที่ยวไหม
เออ
ผมไหมอืม เอานะครับสรุปตัวเลขเด้อนะครับงวดนี้นาวิทย์ฝันว่า ตำรวจนำสืบนะว่าเพิ่นขาคนตายนะครับมาจับอยู่เฮียนอยู่ซ่านนะครับ
ฝันเป็นจริงเลยฝันเป็นจริงว่า
อืมฝันคือจริงครับก็ท่านว่านะครับขอว่าอยู่กับลูกยังไม่ได้เกณฑ์มือแน่นะครับ อายุเพิ่นนี่ก็หาสิบเจ็ดอย่างครับแปดนะครับเพิ่นว่าขอเกณฑ์มือก็เลยเติมศูนย์ใส่นะครับเพราะว่าให้เลขตัวเดียวศูนย์ใส่นะครับ ปกตินะครับเลขที่มันซื้อไว้ขึ้นหนึ่งเก้าหกเด้อครับฝันไอ้ว่ามันฝันฝัน ว่ามันฝันเนาะคือถอยรถไปส้น มอเตอร์ไซค์คันทะเบียนสองเก้า นะครับนี่เรื่องจริงมันเลยซื้อลอตเตอรี่ไว้หนึ่งเก้าหกนะครับ เลขบ้านเพิ่นก็คือสองเก้าเลยเลขรถมอไซค์ก็สองเก้าก็เลยลงให้นำนะครับ อืมเลขสองเก้าเนี่ยเพราะว่าเมารถกับฝันเกี่ยวเฮี้ยนเพิ่นด้วยกัน ครับก็ลงให้พร้อม เพื่อกันเรียกกันขาดเนาะ
จะซื้อหลายบาทลองเบิ่งสิบยี่สิบบาทพอได้ฟัง
พอได้ฟังนะครับ
เนี่ย
เอาขอบคุณนาวิทย์หลายที่แบ่งปันในทางดีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ
อาเทียมันถือกับพ่อได้ค่ากับเขาวไว้เด้
ครับไม่แต่ว่าที่แน่ๆนะก็อายุเนี่ยละหนึ่งตัวละลักเนาะแต่ผมคิดด้วยเนี่ย
อืม
คนถือตำรวจจับมัน มันมีอย่างไรเว้ยผมมีว่าอยู่กับพ่อสอเกิดเนาะ พ่อสอเกิดเกิดสองห้าหนึ่งศูนย์เริ่มเขียนสองห้าเป็นเพราะแพงหรอวะ
โอ้ยหนึ่งศูนย์มันบ่ค่อยออกเลขหนึ่งศูนย์
เอ้ยเนาะ มันเป็นอายุเนาะสันเนาะ
แม่น
มาหาเจ็ดหาแปดนะเพราะว่า อืมแต่ว่าเจ็ดศูนย์ก็บ่แน่เพราะมันเป็นปริศนาพอบอกครับเดียวมันถือว่ามีตัวเลขมั้ย มีแต่เกียรติตัวเดียวเนาะเอาสำหรับพี่น้องจุดๆมาน้ำนี่วิเตอร์นะครับวันนี้ขอบคุณหลายๆครับ
อ่าลองเบิ่งครับลองเบิ่งจะซื้อหลายสิบยี่สิบบาท
ครับผมสุขสันต์มันครับ
พอได้ฟัง